มาเรียนแล้วอยู่ดีก็ต้องใช้คอมกันทัน
เนนานาเล่าหนา
ก็ต้อง
ยังไงฮะเสนา
ได้โปรดพะยะค่ะ ทดสอบทดสอบทดสอบ ได้โปรดพะยะค่ะ หม่อมฉันรู้สาเหตุแล้วพะยะค่ะ ไม่ได้เป็นที่ไม้พะยะค่ะ เป็นที่มึงพะยะค่ะ โอ้ยขอโทษ
เนนานาเล่าหนา
อะไรฮะ
นางหนูเพื่อนหลักในแล้ว ลานางไม่ได้เลย
เอ๊ะ เฮ้ยนี่มันพูดไม่รู้เรื่องอะ ไปไปไป
ไอ้หนุ่มสองคนนะ
ไม่ได้เรื่องเลย
นานาอะไร
พูดจาอะไรไม่เข้าท่า
มีคนอื่นไหมพะยะค่ะ เอาคนที่สื่อสารดีๆไหมเออนั่นละนั่นละ เอาละ รอบหน้าใส่แพมเพิร์สไปด้วยนะพะยะค่ะ
ไอ้นี่ท่าทางจะพูดรู้เรื่อง
นั่นเนนานาเน่าหนา
เฮ้ย อะไร ฮะ
พูดอะไร
นั่นเนนานาเน่าหนา
อะไรเน่าไม่เน่าเฮ้ยแล้วทำท่าอะไรเน่า
เนนานา
อะไรนี่นานา
นั่นเน